เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอเวอร์โซน นะครับผมก็อยู่กับเกม Garena FreeFire กันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะครับก็เป็นไงกันบ้างหลังจากอัปเดตมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมได้สำรวจทุกอย่างภายในเกมหรือยังนะครับว่ามีอะไรใหม่นะครับหลายๆคนก็แบบตื่นเต้นกับโหมดแต่งงานใช่ไหมล่ะนี่มีคู่แต่งงานเข้ามาแล้วนะครับหลายๆคนก็น่าจะได้มีคู่รักแต่งงานอะไรกันแล้วนะครับในเกมก็สามารถทำภารกิจเพื่อรับของรางวัลฟรีด้วยก็คือจะเป็นชุดพวกนี้นะครับแต่ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเป็นตั้งค่าใหม่นะครับก็คือจะเป็นอัปเดตที่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้แน่นอนเลยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นการอัปเดตที่เท่มากๆสามารถเขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชมเป็นการโชว์คอลเลกชันของเราเนี่ยที่แบบเออรวยเนี่ยรวยจริงอ่ะเราโชว์หน่อยนะ <laughs> จริงอวดรวยนั่นเองนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าประมาณนั้นแหละแบบอวดไอเทม rare นั่นเองนะครับเราสามารถเอาไอเทม rare ที่เรามีอยู่เนี่ยในอ่าเขาเรียกว่าอะไรคอลเลกชันอาวุธนั่นเองนะคุณผู้ชมในคอลเลกชันอาวุธเนี่ยสามารถเอามาโชว์หน้าล็อบบี้ได้เองนะครับนี่น่าสนใจใช่ไหมล่ะคุณผู้ชมว่ามันสามารถทำได้ยังไงนั่นเองนะครับที่ก่อนอื่นเราจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตใหม่ในตัวเกมของเซิร์ฟแท็กกันบ้างดีกว่านะครับมีอะไรอัปเดตกันบ้างเอ่ยมีกิจกรรมอะไรคุณผู้ชมอ่าทางด้านของ Diamond Royale นะครับมาใหม่แล้วนะครับสำหรับนักบวชหน้ากากเหล็กนั่นเองคุณผู้ชมโอ้โห เท่จัดเลยตัวนี้คุณผู้ชมก็สามารถมาสุ่มกันได้แล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้โหผมปีเกือบหมดแล้วเนี่ยขาดแค่ชุดใหม่นะครับ Golden Proximity อะไร Proximity เอ้ยเออ Golden Proximity นั่นเองเนี่ยคุณผู้ชมสามารถมาสุ่มกันได้โหผมมีบัตรตั้ง พันเก้าร้อย ใบนะครับโหก็เอาเป็นว่าไว้ไปสุ่มคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับแต่เท่มากเลยคุณผู้ชมสามารถไปสุ่มกันได้เนาะโอเคคุณผู้ชมแล้วก็มีกิจกรรมสายฟรีมาด้วยรู้สึกก็คือจะเป็นกิจกรรมจับคู่เล่นฟรีรับไอเทมมากกว่านั่นเองนะครับก็ไม่รู้เล่นยังไงเหมือนกันนะคุณผู้ชมก็สามารถไปเล่นกันได้นะก็คืออ่าหาคนที่ใช่รับไอเทมที่ชอบใส่ ไอ ดี ของคนที่ชอบสามคนแล้วก็หากคนนั้นชอบคุณเหมือนกันทั้งคู่ก็จะจับมือกันเพื่อเปิดใจโอ้โหขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมก็คือเราสามารถบอกชอบใครในเกมได้นะคุณผู้ชมโอ้โหโคตรน่าสนใจเลยคุณผู้ชม <laughs> อย่าลืมไปใส่ ยู ไอ ดี คนที่คุณชอบกันเลยกันนะคุณผู้ชมอาจจะสมหวังก็ได้นะดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคุณผู้ชมอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมนี่ก็หลังจากการอัปเดตเข้ามาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าหลังจากการอัปเดตเนี่ยก็คือจะมีการอัปเดตด้วยกันสองตัวเกมนั่นเองนะคุณผู้ชมอ่ะก็คือจะเป็นเซิร์ฟหลักของเรานั่นเองนะครับและก็อีกเซิร์ฟหนึ่งก็คือจะเป็นทางด้านของ Free Fire Max นั่นเองนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับของ Free Fire Max เนี่ยก็คือมีมี option มาใหม่นะครับสามารถแบบปรับแต่งหน้าล็อบบี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน Free Fire Max ดีกว่าว่ามันสามารถกดตรงไหนแล้วก็ทำได้ไงไปดูกันเลยนะครับไปกันเลยเอาละคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าของอ่าหน้าล็อกอินเข้าเกมใน Free Fire Max นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่เป็นไงเป็นวิดีโอเปิดตัวที่แบบโอ้โหโคตรเท่เลยคุณผู้ชมของอ่าเซิร์ฟปกติจะไม่มีแบบนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมคุณผู้ชมอ่าการดูวิดีโอนี้จะไม่ใช่อินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับนี่โห พี่กลาเรานี่เท่จัดเลยนะครับโอ้โหดิคุณผู้ชมนี่อัปเดตมาใหม่ล่าสุดเหมือนกันเลยนะครับก็คืออัปเดตพร้อมกันกับตัวเกมหลักเลยนะครับนี่เท่จัดเลยเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันเลยแล้วกันนะครับปึ๊บอ่านี่เลยนี่เลยนี่เลยคุณผู้ชมนี่ก็คือที่จริงแล้วเนี่ยมันยังเป็นปกตินั่นเองนะครับจริงๆเราสามารถมาตั้งค่าได้เลยนะครับคุณผู้ชมสามารถทำแบบหน้าล็อบบี้ให้เราสามารถอ่าเลือกอาวุธมาโชว์ได้นะครับนี่โดยการคลิกไปที่ตั้งค่าเลยนะครับแล้วก็กดไปที่ระดับ max นั่นเองนะครับมันก็มี option เข้ามาใหม่นะครับก็คือมีรูปแบบล็อบบี้ก็คือ Dynamic กับคลาสสิกนั่นเองนะครับตอนนี้ผมเลือกอยู่คลาสสิกก็คือมันจะเป็นปกติเลยแต่ถ้าเราเลือกเป็น Dynamic ปุ๊บเราจะต้องรีเกมหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเรารีเกมมันก่อนเลยนะครับโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ออกเกมเข้าใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงกันดีกว่าเมื่อเราเปิดการตั้งค่าตรงนั้นนะครับนี่ เป็นไงคุณผู้ชมเราก็จะมีแบบมิติเราสามารถอ่าปรับได้นะคุณผู้ชมนี่สามารถหมุนดูได้รอบๆเลยนะครับได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่เป็นไงคุณผู้ชมเราสามารถมุมมองได้ต่างๆได้เลยนะครับแต่ว่ามุมบนอะไรไม่ได้นะคุณผู้ชมแต่ว่าเราสามารถปรับปืนข้างหลังตรงนี้ได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะคุณผู้ชมนี่คลิกเข้าไปเลยนะครับมันก็จะมีตรงนี้เลยเราสามารถลากของของเราเนี่ยมาวางได้เลยนะครับนี่ สวยมากคุณผู้ชมคือแบบโชว์เท่ได้เลยคุณผู้ชมดูดิ <laughs> มีเอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้แต่เซิร์ฟนี้ผมไม่ค่อยมีของเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมีคอลเลคชันสักเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรโชว์เลยนะครับนี่เป็นไงคุณผู้ชมคือที่จัดนะคุณผู้ชมถ้าแบบเราวางอะไรโอ้โหเราสามารถมีอะไร item ที่ rare ๆแล้วก็สามารถมาวางโม้วางอวดได้นะครับเหมือนเป็นอ่าลูกซองไซตามะเนี่ยเอามาวางโชว์ไว้เลยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่มีแล้วนะเพราะว่ามันจะเป็นของ rare เลยนะครับแบบความภาคภูมิใจของเรานั่นเองนะครับที่เราทันเนี่ย <laughs> อะไรประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็น Free Fire Max นั่นเองคุณผู้ชมส่วนใครที่อยากเล่นก็คือต้องมีเป็นเซิร์ฟสิงคโปร์เองนะครับต้องมี ไอ ดี เป็นเซิร์ฟสิงคโปร์เองนะครับนี่ก็คือผมใช้เป็น ไอ ดี เซิร์ฟสิงคโปร์เนาะของเซิร์ฟไทยก็จะเข้าไม่ได้นะครับถ้าเข้าได้เซิร์ฟไทยก็แบบน่าจะโชว์ได้เท่กว่านี้แหละคุณผู้ชมนี่เราสามารถปรับได้หมดเลยนะคุณผู้ชมแบบสุดยอดจริงๆเลยคุณผู้ชมสำหรับ Free Fire Max ตัวนี้ก็คือหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าการเดินการวิ่งอะไรพวกนี้เนี่ยเกี่ยวกับลูกซองการ reload กระสุนอะไรประมาณนี้เนี่ยเสียงอะไรก็จะสมจริงกว่าเซิร์ฟปกตินั่นเองนะครับก็คือจะเป็นเซิร์ฟ max นั่นเองหรือว่าเซิร์ฟแบบเต็มเองจัดเต็มนั่นเองนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าสมจริงมากๆสำหรับเซิร์ฟนี้เนาะส่วนใครที่อยากเล่นก็นั่นแหละคุณผู้ชมก็สามารถไปหาดูได้ใน YouTube น่าจะมีคนสอนอยู่นะครับคุณผู้ชมอ่านี่เลยนะคุณผู้ชมเท่มากคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้เลยนะครับเอาแล้วคุณผู้ชมไหนๆแล้วก็มาแล้วเรามาพูดถึงเกี่ยวกับการ collab กันระหว่าง Free Fire กับอนิเมะเรื่อง Attack on Titan กันดีกว่านะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาพาไปดูเป็นของรางวัลใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเอ่ย เป็น skin ลูกซองใหม่เองนะครับโอ้โหเยอะมากๆเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยอันนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นชุดแรกนะครับรู้สึกว่าจะมีด้วยกันสี่ชุดนั่นเองนะครับนี่ก็คือจะเป็นชุดเซตนักสำรวจนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่อ่าคุณผู้ชมเท่มากๆเลยทรงผมเนี่ยเท่จะจัดเลยนะครับน่าจะเป็นทรงผมของรีวายนั่นเองนะครับหัวหน้ารีวายนั่นเองนะครับเป็นไงคุณผู้ชมสามารถแยกใส่ได้ด้วยกันสี่ส่วนนั่นเองนะคุณผู้ชมก็จะมีด้วยกันทางด้านส่วนเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมที่แบบเท่จัดเลยนะครับนี่เป็นไงคุณผู้ชมอันนี้ก็คือจะเป็นชุดของเซตนักสำรวจนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่เป็นไงเท่มาชุดแรกก็เท่แล้วคุณผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าของมันต้องมีแน่นอนเลยก็คาดว่าน่าจะเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับและต่อไปก็คือจะเป็นชุดของผู้หญิงกันบ้างนะครับนี่เลยนะครับก็คือจะเป็นชุดนักสำรวจของมิคาสะนั่นเองนะคุณผู้ชมเป็นไงโอ้โหเท่จัดเลยนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นไงคุณผู้ชมก็นั่นแหละคุณผู้ชมก็คือจะเป็นชุดสีเดียวกันแบบเดียวกันนั่นเองก็คือจะเป็นชุดเซตนักสำรวจนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ ก็ที่จริงก็อยากให้มีแบบอ่าอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติด้วยนะครับแบบติดด้วยโอ้โหน่าจะเท่จัดเลยนะครับมันก็จะมีแค่เสื้อแล้วก็กางเกงอ่ารองเท้านะครับแล้วก็จะเป็นทรงผมนั่นเองนะคุณผู้ชมก็แยกด้วยกันสี่ส่วนเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้เลยเห็นไหมคุณผู้ชมโห บอกเลยว่าของมันต้องมีอีกแล้วนะครับ <laughs> เป็นไงคุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นชุดที่สองกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูชุดถัดไปกันเลยนะครับนี่เลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหและแล้วชุดที่เรารอคอยก็มาถึงนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นชุดไททันเอเรนนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่โอ้โหเดี๋ยวเปิดตัวเนี่ยก็เท่จัดไปเลยนะครับเป็นไงคุณผู้ชมบอกเลยเลยว่าน่ากลัวมากเลยคุณผู้ชมดูดิดูหน้าตาอะไรดูแบบโอ้โหดูแบบไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลยนะคุณผู้ชมน่ากลัวมากๆเลยนะครับเป็นไงคุณผู้ชม หน้าตาโคตรโหดร้ายเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็สำหรับชุดนี้เนี่ยไม่สามารถแยกได้นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นชุดเดียวเลยนะครับเหมือนกับชุดก็จินั่นเองนะครับเป็นไงคุณผู้ชมน่ากลัวหรือยังเนี่ยโอ้โห บอกได้เลยว่าอาจจะเป็นน่าจะเป็นของ rare เลยแหละถ้าแบบหมด collab แล้วก็น่าจะเป็นของ rare เลยนะครับคุณผู้ชมก็ต้องซื้อติด ไอ ดี ไว้แล้วแหละคุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นชุดเซตของเอเรนนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ และนี่ก็คือจะเป็นชุดเซตสุดท้ายแล้วนะครับนี่เลยก็คือจะมีด้วยกันสี่ชุดนั่นเองอันนี้ก็คือจะเป็นชุดของไททันเกราะนั่นเองนะครับนี่โอ้โห โคตรเท่เลยนะคุณผู้ชมน่ากลัวมากดูดิแล้วก็มีแบบมีควันละเหยออกมาจากปากด้วยนะคุณผู้ชมนี่โคตรเหมือนจริงโคตรสมจริงเลยคุณผู้ชมดูอ๋อ เป็นไงคุณผู้ชม เท่จะจัดเลยนะครับเป็นไงคุณผู้ชมนี่อ่าประมาณนี้เลยนะครับและต่อไปสองไอเทมสุดท้ายก็คือจะเป็นนี่เลยนะครับโอ้โหเปิดตัวได้เท่มากๆเลยนะครับก็คือจะเป็น skin ของ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ หรือว่าลูกซองยาวนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่เป็นไงคุณผู้ชมบอกเลยว่า patch นี้ก็คือจะเป็น patch ของลูกซองนะครับและก็มาด้วยนะครับสำหรับเป็น skin ของไททันตัวนี้เลยนะครับเป็นไงคุณผู้ชม เป็นลายไททันเลยนะครับนี่เห็นไหมคุณผู้ชมก็คือจะเป็นลายเหมือนแบบมีกล้ามเนื้อแล้วก็มีแบบสารระเหยออกมาเองนะครับจากตัวของไททันเป็นไงโอ้โห โคตรเท่คุณผู้ชมดูดิโอ้โหต้องจัดแน่นอนเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ พี เก้าสิบ มาด้วยเช่นกันเลยนะครับจะมาด้วยกันสอง skin สองกระบอกนั่นเองนะคุณผู้ชมเป็นไง โคตรเท่อันนี้แต่ว่าไม่ได้รู้เหมือนกันนะครับว่าค่าสถานะหรือว่าค่า status เป็นยังไงนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ